วิธีตั้งจิตจ่ายเงินไปแล้วให้เงินกลับเข้ามาหาเรานะคะ ซึ่งวันนี้โค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ค่ะนะคะ จะแชร์วิธีการในเรื่องของการตั้งจิตนะคะ ในทุกครั้งที่นะคะเราจ่ายเงินออกไปหลายคนจะรู้สึกว่าเวลาจ่ายเงินออกไปมันจะทำให้เงินในกระเป๋าเราลดลงแล้วไปอยู่กระเป๋าคนอื่นเยอะขึ้นแบบนี้ค่ะ ซึ่งความคิดแบบนี้ต้องบอกว่าความคิดของคุณนั้นทำให้รู้สึกว่าเงินนั้นจะไม่กลับไปหาคุณอีกแล้วทำให้เงินของคุณลดลง แต่จริงๆแล้วค่ะ หลักการวิธีคิดที่จะทำให้เงินกลับมาหาเราคุณลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ คือเวลาคุณจ่ายอะไรออกไป เช่นจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์นะคะ ให้ตั้งจิตก่อนว่าขอบคุณเงินจำนวนนี้นะ ที่ให้ฉันได้ใช้น้ำประปาสะดวกสบาย และขอบคุณเงินจำนวนนี้ที่ไปช่วยเหลือรวมทั้งไปสร้างรายได้ให้กับผู้คนที่ทำให้ฉันมีน้ำประปาใช้อย่างสะดวกสบาย และถ้าเป็นค่าไฟก็ขอบคุณเงินจำนวนนี้นะ ที่ช่วยให้ฉันมีไฟฟ้าแสงสว่าง มองได้เห็นสะดวกสบาย และทำให้เงินจำนวนนี้ได้ดูแลทุกๆคนที่ทำให้ฉันได้สะดวกสบายในเรื่องของการใช้ไฟฟ้า ถ้าเป็นเรื่องของค่าโทรศัพท์ ขอบคุณเงินจำนวนนี้นะ ที่ทำให้ฉันได้ใช้โทรศัพท์นะคะ ได้เทรด ได้ทำกำไร และก็ได้สนุกสนานเพลิดเพลินในการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ทำให้ฉันรู้สึกดีและมีความสุข ทำให้ฉันมีไอเดีย ทำให้ฉันมีความรู้จากการใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ขอบคุณเงินจำนวนนี้ที่ทำให้ผู้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบรวดเร็วและแบบดีงาม ทำให้ฉันได้สะดวกสบาย ขอบคุณนะจ๊ะ เงินทุกจำนวน ถึงแม้ว่าคุณจ่ายอะไรออกไปค่ะ เมื่อคุณรู้สึกดีกับเงิน คุณรู้ป่ะคะ นั่นคือสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณมั่งคั่ง คุณร่ำรวย และคุณพร้อมที่จะให้เงินไปดูแลทุกๆคน เหมือนกันค่ะ นี่คือทริคหนึ่งที่โค้ชแพมอยากฝากเทรดเดอร์ทุกท่าน รวมทั้งท่านที่โอนลงทะเบียนเรียนกับโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ตั้งจิตก่อนโอนเงินค่ะ ขอบคุณเงินจำนวนนี้นะ ที่จะทำให้ฉันมีวิชา มีความรู้ มีปัญญาในเรื่องของการอ่านกราฟ อ่านแท่งเทียน จุดเข้าทำกำไรในการเทรดทองคำแบบแม่นยำ เข้าตรงไหนก็ฟ้า เข้าตรงไหนก็รวย มีการตัดสินใจที่ดีเยี่ยม เลือกเฉพาะท่าเทรดที่ถูกต้อง เลือกเฉพาะท่าเทรดที่ได้กำไร จากนั้นคุณค่อยโอนเงินปั้งมา แล้วคุณรู้สึกดีกับเงินว่าเงินจำนวนเนี้ยมันจะสามารถทำให้คุณนะคะ สร้างเงินจำนวนใหญ่ขึ้น และมากมายมหาศาลในโลกใบนี้ได้ เมื่อคุณรู้สึกดีกับเงินค่ะ พลังงานของคุณจะเป็นพลังงานแห่งความมั่งคั่ง พลังงานของคุณจะทำให้รู้สึกว่าเงินจำนวนนี้จะทำให้คุณเพิ่มพูนและเติบโต และหลังจากนั้นเมื่อคุณตั้งจิตแบบนี้แล้วค่ะ คุณมีแต่จะได้ หนึ่ง คุณจะได้ความรู้และวิชา สอง คุณจะได้อะไรกลับมาแน่นอนค่ะ เมื่อเรารู้สึกดีกับเงินนะคะ เงินจะกลับไปหาคนที่รู้สึกดีกับเงิน เงินเหมือนคนรัก เงินเงินคือพลังงาน เงินเหมือนของบางอย่าง เมื่อเราพูดดีกับเขา คิดดีกับเขา และรู้สึกดีกับเขา เงินจะกลับมาหาคุณ และที่สำคัญนี่คือกฎของความมั่งคั่งร่ำรวย และนี่คือความรู้สึกของคนมั่งคั่งร่ำรวย และนี่หนึ่งคือหนึ่งความลับของเศรษฐีที่เขารู้กัน ถ้าคุณอยากเป็นคนนั้นลองเอาไปใช้ดูนะคะ นี่คือคลิปความรู้และก็เทคนิคที่นะคะเศรษฐีรวมทั้งหลาย ๆ ท่านรู้กันโค้ชแพมอยากให้ท่านเอาไปใช้แล้วคุณจะรู้ว่านี่คือความลับข้อหนึ่งที่เขารู้และเศรษฐีทั่วโลกเขารู้ค่ะ